มาเบิ่งวิธีกิน นึ่งใส่กล้วยค่ะ นึ่งใส่กล้วย เฮาใส่ช้อนตักกินก็ได้ แต่ว่าใช้มือหยิบเลยค่ะ ใช้มือหยิบกินเลย แซ่บ นึ่งใส่กล้วยสุกค่ะ คั้นใส่กันแล้วก็เอามานึ่ง มันก็จะออกหวานๆ จักหน่อย สาธุปู่เอ้ย ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ ตลอดปลอดภัย บ่ได้เฮ็ดเอาเองดอก เพิ่นนั่นเอามาขายให้ เพิ่นเอาอันดิบมาขาย เฮามาซื้อ ซื้อมานึ่งเอาเอง ซื้อมาแล้วเฮาก็มานึ่ง โอ้ กินนึ่งกอย คือบ่กินอยู่อันเฮือนว่าสิว่าเนาะ <laughs> กินบ่ได้ ฟ้าวนำโชเฟอร์ <laughs> หอบผ้าแล่นนำลาว <laughs> กินข้าวแล้วลาวเปิดประตูกวกกากโลดเนาะ ประตูรถเนาะ ผู้เฮาผ้าบ่ทันนุ่งอยู่ เสื้อนงเสื้อในจักอยู่ไส หอบมากินเทิงรถตั๊วบัดนี้ <laughs> ไปบอกมักกินจุกๆ จิกๆ เนาะ มันสิมีนิทานมาอยู่ พ่อแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ สมัยแต่กี้ แม่หม้าย คันว่าแม่หม้ายเขาเจ้าสิ คันสมัยซุมื้อก็ว่าแบนเนาะ แต่กี้เขาเจ้าสิบ่คบค้าสมาคมกับแม่หม้าย สมัยอันข้าวอันเม็ดท่อมะพร้าว คนหักไม้แม่นมะเขือ ต้นมะเขือสิใหญ่ส่ำใด คิดเบิ่งเอา หักไม้แม่นมะเขือ พายเรือน้ำเข้ามา ต่อมาคนสิพายเรือน้ำเข้ามาว่าซั่น คนก็น้อยลง ก็คือความเพิ่นอยู่เนาะ สมัยคน 8 ศอก แม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ บาดนี้ก็หยับลงมา หยับลงมา <laughs> เดี๋ยวนี้มันยังจักศอกล่ะค่ะ นี่ล่ะ ไปยืมมีด ไปยืมมีดบ้านไผก็บ่ได้ ยืมมีดมาผ่าข้าว ผ่าข้าวแล้วสิเอาไปหม่านึ่ง บาดนี้มันบ่ได้ ก็เลยเอาไม้คานตี ว่าซั้น แม่เพิ่นเว้านิทานเนาะ เอาไม้คานตี ตีข้าวน่ะ ตีเม็ดข้าว เม็ดท่อบักพร้าว ปอกออกแล้ว เอาไม้คานทุบ มันก็แตกไปทั่วทีปว่าซั้น ข้าวน่ะ แตกไป แตกขึ้นอันโคกก็ไปเป็นเผียกเป็นมัน ไปเป็นอันนี่ล่ะ เป็นกอยเป็นหยัง เฮาเอามานึ่งกินแทนข้าวได้จั่งซี้ แม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ แตกลงท่งก็เป็นข้าว แตกขึ้นโคกก็เป็นมันว่าซั้น มันสิแม่นบ่แม่น เฮาก็เว้าให้กันฟังเนาะ นิทานโตนี้เฮา เพราะว่าเฮาก็บ่รู้คือกัน ก็ฟังมาเป็นนิทานแต่เก่าแต่ก่อน ฟังมาเรื่อยๆ ก็ได้ แม่เว้าให้ แม่ก็ฟังมาแต่นำแม่ มาเว้านิทานให้ลูกฟัง ลูกก็มาเว้าให้ลูกต่อ ให้หลานต่อฟัง ต่อกันไป เฮาก็บ่รู้ เท็จจริงจั่งใด เฮาก็บ่รู้ เฮาก็เว้าตามเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ เป็นมัน เอามากินก็แล้ว กินแทนข้าว สมัยอึดสมัยอยาก เพิ่นว่าแต่กี้ ไฮ่นามันบ่แตกบ่ฉาน เอากอยมาเฮ็ดนึ่งกินแทนข้าวก็ได้จั่งซี้นะ เฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดหยังกินก็ได้ มันก็มีมาแต่พุ้นล่ะ เพิ่นเฮ็ดมาขาย ก็เลยซื้อเพิ่นมาเฮ็ดกินซั้นดอก เอา ตามนี้ล่ะพี่น้อง เว้าให้กันฟัง